สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าคำศัพท์คำหนึ่งสู่ฟังนะคะ มื้อนี้แดดออกอากาศดีมากเลย แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เปิดโตแล้วก็อย่าฟ้าวย้านกันเด้อ สิเห็นกันอีกหลายรอบอยู่ ถ้าโอเค อ่า มื้อนี้สิมีคำว่า เวลาเราป่วย อ่า มันก็สิมีคำว่า syk แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราป่วยแล้วเราไปหาหมอ เรามีงานประจำทำหรือว่าเราทำงาน แล้วหมอให้ใบรับรองแพทย์ว่าคุณป่วยคุณต้องอยู่บ้านรักษา มันสิมีคำหนึ่งที่เราสามารถนำไปใช้ได้ก็คือเราสิบอกว่า อ่า คือเราป่วย เราป่วยเนาะ เราใช้คำว่า Jeg er sykemeldt. Jeg er sykemeldt. Sykemeldt แปลว่าใบรับรองแพทย์ที่บอกว่าเราป่วย แล้วก็ เอ่อ คุณจะ ถ้าเรามีงานประจำทำ เราก็จะได้รับเงินทดแทนตรงนั้น เอ่อ เวลาเราป่วยเนาะ อยู่นี่ก็สิเป็นสวัสดิการ ก็จะเป็นสวัสดิการที่ดีๆจากประเทศนอร์เวย์นะคะ บัดนี้คำว่า sykemeldt มันสิมีอยู่สองแบบเนาะ บางคนคือบ่ไปทำงานเลย เขาก็เอิ้นว่า เอ่อ sykemeldt ร้อยเปอร์เซ็นต์ Sykemeldt ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเฮาอยู่บ้าน เฮาบ่ต้องไปไส เฮาพักรักษาตัวจนกว่าจะหาย แล้วก็หมอวินิจฉัยว่าเฮาควรจะกลับไปทำงาน อันนี้คือ hundre prosent sykemeldt แล้วบางคนก็อาจจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ sykemeldt ก็คือ เอ่อ แปลว่าเฮายกตัวอย่างเช่น เฮาทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเฮา sykemeldt ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าปกติถ้าเฮาบ่ป่วยเฮาไปทำงานประจำ เฮาสิไปทำงานห้ามื้อต่อสัปดาห์ ถ้าสมมุติว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮาป่วยก็แปลว่าเฮาไปทำงานครึ่งหนึ่งอาจจะสองมื้อครึ่ง แล้วอีกสองมื้อครึ่งเฮาอยู่บ้านเฮาพักรักษาตัว อ่า ในส่วนนี้เฮาสิได้เงินบ่ ได้นะคะสำหรับคนที่มีงานประจำแล้วก็จ่ายภาษีมีเงิน เอ่อ มีเงินเดือนก็สิได้เงินทดแทนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเงินที่เฮาไปทำงาน สมมุติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเงินที่เฮาไปทำงาน อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงินที่เป็นสวัสดิการจากหน่วยที่ทดแทนรายได้เวลาเฮาป่วย อันนี้คือสวัสดิการดีๆ อันนี้ก็คือคำศัพท์มื้อละคำ Jeg er sykemeldt. Jeg er sykemeldt. ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ สวัสดีค่ะ